เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับ เป็นเสียงรถประชาสัมพันธ์จากสถานีตำรวจภูธรตะกั่วป่านะครับ วันนี้เราออกมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลความปลอดภัยนะครับ ในการเดินทางโดยเรือนะครับ
ตายสักตัวใน
ก็ขอให้
มันก็ต้อง
สถานีตำรวจภูธรตะกั่วป่า
ทุก
นำโดยพันตำรวจเอกเจษฎา จันทร์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตะกั่วป่านะครับ ก็ขอให้ท่านที่ได้เดินทางนะครับ ไม่ว่าจะลงแพหรือลงเรือนะครับ ก็ขอให้สวมเสื้อชูชีพด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินเรือของ
ยืนยันศักดิ์ศรี ว่าจะรักและพิทักษ์สันติราษฎร์ พิทักษ์ใจพี่เอาไว้ให้น้อง พิทักษ์พ้องปวงประชาในชาติ ไม่เรียกส่วยรีดไถ เมื่อพี่ใสสะอาด ขอเติมวาดภาพสวยด้วยศรัทธา พี่น้ำดีนะน้อง ขอร้องอย่าเหมาแช่งด่า จะไม่เป็นสีเทา ให้ใครเขาว่า ตราหน้าว่ายิ่งกว่าโจรร้าย ขอเป็นตำรวจที่ดี ให้น้องรักพี่คนนี้ได้ไหม รักตำรวจไม่ใช่เรื่องน่าอาย ภูมิใจได้ที่เป็นตำรวจน้ำดี